เดี๋ยวพ่อทำให้ ไปล้างรถกันต่อ
แบบนี้ แล้วก็ถูแบบนี้ด้วย ถูแบบขึ้นลงแบบนี้ ถูแบบขึ้นลงแบบนี้ ใช่ แบบนี้ แบบนี้ อ่ะ มาแบบนี้ โอเค อ่ะ โอเค อ่ะ แบบนี้ แบบนี้
เอาขอฉีดพายมั่ง เดี๋ยวก็ไม่สบายแล้วเราอะอย่าไปทำอย่างนั้นดิเดี๋ยวสายขาด เอาไหนบอกจะช่วยล้างรถไง
ทำอะไรอยู่ล่ะ ทำอะไรอยู่ล่ะ อย่า มันเปื้อนแม่เนี่ย
อย่าลืมติดตามเจชแนลด้วยนะคะกดกระคายเยอะๆบ๊ายบาย